EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผมpthansatithครับ วันนี้มากับข่าวจากไทยรัฐ ออนไลน์นะครับ ก็เข้าใกล้หน้าหนาวแล้วนะก็หน้าหนาวก็มากับฝุ่นนะเนาะ ก็เลยมาดูนะครับว่า นี่นะ มีการ เรียกอะไรมีความพยายามในการที่จะ ออกนโยบายในการลดฝุ่นนะครับมาดูว่าได้ผลหรือเปล่าแต่ก่อนว่าจะดูว่าได้ผลหรือเปล่าเนี่ยขอดูวิธีการก่อนนะครับก็คือว่า โมเดลอ้อยสดช่วยลดการเผาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับลดมลพิษ PM 2.5 เสริมแรงจูงใจเกษตรกรนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไง รมช.นี่คืออะไรฮะ รัฐมนตรีไม่ใช่ <laughs> โอ้ ตัวย่อภาษาไทยนี่มันเยอะนะ รมต.คือรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเหรอ ใช่ไหม รมต.มันย่อมายังไงนะ รัฐมนตรีใช่ไหม แล้วตมม้าคืออะไรครับ เอาแค่รมช.อย่างเดียวพอรมช.รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อ๋อ ทำไมมหาดไทยถึงมาอุตสาหกรรมอะครับมันคนละกรมกันปะ ไม่แน่ใจนะครับ เตรียมดันโมเดลอ้อยสดนะอย่างที่บอกนะครับ ข่าวลงวันที่12ตุลาคมนะครับผม รัฐมนตรีนะครับอุตสาหกรรม ชื่นชมไม่ใช่ผมอาจจะพูดผิดนะอาจจะไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับรมช.เนี่ยครับรมช.อุตสาหกรรมชื่นชมโรงงานบริษัทน้ำตาลราชบุรีหนึ่งในโรงงานต้นแบบอุตสาหกรรมพึ่งพาได้ เติบโตสู่สิ่งแวดล้อมและชุมชนเตรียมดันโมเดล อ้อยสดช่วยลดการเผาลดมลพิษ PM 2.5 เสริมสร้าง เสริมแรงจูงใจเกษตรกร วันที่ 12 นะครับตุลาคม 2565 จ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนี่น่าจะเป็นตัวย่อปะรอรัฐมนตรีฮะรม อ้าวแล้วชอ่ะ รมนี่อ๋อรัฐมนตรีช่วยนะครับโอ้โห ขออภัยนะครับรัฐมนตรีช่วยนะครับรมชนะ พร้อมด้วยนายใบน้อย สุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีตรวจเยี่ยมโรงงานน้ำตาลราชบุรีต้นแบบอุตสาหกรรมสะอาดที่รับซื้ออ้อยสด 100% เพื่อขับเคลื่อนโมเดล อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 และยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร ชื่นชมเติบโตคู่สิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีช่วยนะครับและคณะได้เข้าตรวจเยี่ยมนี่จะพูดซ้ำไหม รับซื้ออ้อย 100% มีสัดส่วนการรับซื้ออ้อยสูงถึง 99% เอ๊ะ คือยังไงอ่ะ ภายใต้วิสัยทัศน์สู่ความเป็นเลิศในการผลิตในการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอย่างยั่งยืนบริษัทได้ดำเนินโครงการสนับสนุนชาวไร่อ้อยอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการสนับสนุนเครื่องจักรเก็บเกี่ยวโครงการตรวจแปลงอ้อย เพื่อลดอุปสรรคของเครื่องตัดอ้อยและโครงการมอบโล่เชิดชูเกียรติชาวไร่อ้อยดีเด่นรวมถึงกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและ CSR ที่มุ่งลดการเผาอ้อยและการปล่อยควันพิษ PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่กระทบต่อสุขภาพของประชาชน ยังไม่เข้าใจนะ ดันโมเดลซื้ออ้อยสด อ้อยสดนะเนาะ จ่าเอกยศสิงห์เปิดเผยว่าแนวทางของโรงงานน้ำตาลราชบุรีในการรับซื้ออ้อยสด 100% เป็นตัวอย่างชัดเจนของการนำนโยบายอุตสาหกรรมพึ่งพาได้มาปฏิบัติได้จริงแล้วเกิดผลเพราะไม่เพียงแค่โรงงานจะช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร อ้อยในพื้นที่แล้วแต่ยังสามารถลดการเผาอ้อยที่เป็นต้นเหตุ ของฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างเป็นรูปธรรมก็คือ ไม่รับซื้อเฉพาะ ผมไม่รู้เขารับซื้ออะไรอะอ้อยอะ แต่ก็คือรับหมดเลยนะไอ้ที่ผมก็แอบงงนะคือมันไม่เหมือนพวกมันสำปะหลังนะมันสำปะหลังเนี่ยเอาผลไปใช้ใช่ไหมครับแล้วต้นเนี่ยก็ทิ้งไปนะก็ไปเขาก็เลยไปเผาไง แต่อ้อยผมเข้าใจว่า อันนี้ผมจินตนาการภาพถึงน้ำอ้อยสดนะครับ ที่ตาเห็นตามรถเข็นน่ะคือเขาก็เอาอ้อยอ่ะเป็นไม้ๆเลยครับมาบิดใช่ไหมมาแบบว่า บีบให้มันมีน้ำออกมาใช่ปะ มันก็เหมือนจะเอาหมดอยู่แล้วปะผมไม่รู้ว่าละใบไม่เอาเงี้ยหรอไม่เอาใบปะก็คือเกษตรกรเขาอาจจะขายแค่ตัวต้นต้นอ้อยอ่ะ แล้วก็มีใบที่เอาไปเผาแต่ทีนี้เขาบอกว่าไอโรงงานบริษัทนี้นะฮะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมรับซื้อ 100% อย่างนี้ป่ะ ก็คือรับหมดใบเบยอะไรรากก็เอาหมดอะไรอย่างนี้หรอ นี่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมเดาเอานะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ความรู้ผมไม่มีนะครับเรื่องด้านนี้ไม่ได้ เชี่ยวชาญมากนะครับ แต่เดาว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ไม่ได้หมายถึงแค่โรงงานอยู่ได้เพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ทุกภาคส่วนอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนทั้งเกษตรกรโรงงานและสิ่งแวดล้อมจ่าเอกยศสิงห์กล่าวพร้อมระบุว่าโมเดลรับซื้อเพียงแค่อ้อยสด 100% ถือเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนและชุมชนที่ควรถูกขยายผลไปยังโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศเพื่อเป็นแนวทางสำคัญในการลดมลพิษทางอากาศในระยะยาว หามาตรการจูงใจเกษตรกรรัฐมนตรีช่วยกล่าวปิดท้ายด้วยว่า กระทรวงอุตสาหกรรมจะร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพัฒนาและส่งเสริมมาตรการสร้างแรงจูงใจ ทางเศรษฐกิจ เพื่อให้โรงงานและเกษตรกรทั่วประเทศหันมาร่วมลดการเผาอ้อยและการสร้างอุตสาหกรรมพึ่งพาได้จริงให้กับทุกภาคส่วนให้เติบโตได้บนรากฐาน การมีสิ่งแวดล้อมที่ดี จบแล้วนะครับบทความที่ผมนำมาวันนี้นะ สั้นๆนะแต่ว่าผมอยากรู้เรื่องอ้อยมากมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมขอรีเสิร์ชเรื่องการเผาอ้อยนิดนึงนะ การเผาอ้อย ดูรูปภาพได้ไหมโอ้โห โอ้ ภายใน3ปีอันนี้มีผลนะครับภายใน3ปี การเผาอ้อยต้องหมดไปจากประเทศไทยว้าว ว้าว นี่ทำไมต้องเผาอ้อยนี่ครับนี่ครับ ขอ อีกหนึ่งซอสนะครับจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ลงไว้ตั้งแต่ปี62นะ ปริมาณ อ้อยไฟไหม้และPM2.5 ในภาคอีสานนะครับ อุ้ยมันก็ชัดเจนนะว่าช่วงที่เผาเยอะนะครับเนี่ยกราฟตามกราฟนะ ที่ไอ้สีเหลืองแดงๆก็คือเผาเยอะนะครับแล้วจุดๆนี่คือปริมาณฝุ่น PM 2.5 ที่เขาวัดได้เนาะ อุ้ยแต่ตรงนี้ปลายปีนั่นไงเห็นไหม คือปลายปีเนี่ยมันมีปัญหาเขาเรียกว่า ความกดอากาศมันทำให้อากาศไม่ถ่ายเทเนาะ เผาเนี้ย พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคงมีปัจจัยอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่เผาอ้อยนะครับ ว้าว แต่ก็มีช่วงเนี้ยนะช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่มันเป็น ธันวากุมภาอันนี้คือปีเดียวใช่ไหม5 58 59 60นะครับ61 62เนาะ ก็คือแต่ละปีเนี่ยมันเหมือนเผามากขึ้นใช่ไหมถ้าดูลักษณะแล้วเนี่ย แล้วเผาเยอะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ พอเผาปุ๊บเนี่ย ฝุ่นมันก็ขึ้นนะ อ๋อ อ่ะสักหน่อยไหมบทความนี้นะ บทความคอลัมน์ระดมสมองนะครับโดยภัทริยานวลใยฝ่ายนโยบายโครงสร้างเศรษฐกิจ ธนาคาร แห่งประเทศไทยนะครับธปท.อ๋อ สถานการณ์ฝุ่นละออง PM ขนาดเล็กหรือ PM 2.5 เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่และกระทบต่อสุขภาพประชาชนเป็นอย่างมาก จากข้อมูลกรมควบคุมมลพิษพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา PM 2.5 มาจาก 2 สาเหตุหลักด้วยกันก็คือ 1 การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซลและ 2 การเผาพืชตามไร่นา สำหรับภาคอีสานมีพื้นที่เพาะปลูกอ้อยเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศและมักประสบปัญหา PM 2.5 ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนซึ่งเป็นช่วงเก็บเกี่ยวอ้อยโดยปัญหานี้จะยิ่งรุนแรงขึ้นในช่วงอากาศแล้งและมีปริมาณฝนตกน้อยเนื่องจากการชะล้างฝุ่นละอองเป็นไปอย่างจำกัด อันนี้ข้อมูลผิดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายไปฝนนะมันไม่ได้ช่วยให้ ไม่ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดแต่ว่าก็มีส่วนถูกนะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยไม่ได้ช่วยล้างฝุ่นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องลมมากกว่านะครับ การเผาอ้อยจึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาดังกล่าว การเก็บเกี่ยวอ้อยสามารถทำได้2วิธี วิธีแรกคือการตัดอ้อยสด และวิธีที่2คือการเผาอ้อยก่อนเก็บเกี่ยว หรือที่เรียกกันว่าอ้อยไฟไหม้อ๋อโอเค บทความเมื่อกี้เขาบอกว่าเขารับซื้ออ้อยสดนะครับก็คือยังไม่ต้องเผานะ ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 60% ของปริมาณอ้อยทั้งหมดก็คืออ้อยไฟไหม้เนี่ยก็คือเผาก่อนเก็บเกี่ยวนะ 60% นะครับเขาถามว่า ทำไมต้องเผาอ้อยเมื่อมาดูแรงจูงใจที่ทำให้เกิดการเผาอ้อยพบว่ามีอยู่อย่างน้อย3ประการด้วยกัน1ก็คือการอ้อยไฟไหม้ตัดง่ายกว่าและรายได้ดีกว่าการที่แรงงานเผาอ้อยก่อนตัดทำให้สามารถตัดอ้อยได้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาในการกาบใบจึงตัดได้ปริมาณที่มากกว่าอ้อยสดประมาณ2เท่าเฮ้ย ส่งผลโดยรวมแล้วหากแรงงานเลือกตัดอ้อยไฟไหม้จะมีรายได้สูงกว่าตัดอ้อยสดประมาณ100บาทต่อวัน การประกอบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานยิ่งส่งผลให้แรงงานมีอำนาจต่อรองในการตัดอ้อยไฟไหม้เพิ่มขึ้น เฮ้ยอันโหผมว่าแค่ประการแรกก็ดึงดูดใจมากๆนะครับในการเผาก่อนตัดเก็บเกี่ยวนะ ประการที่2ครับคือรถตัดอ้อยมีน้อยและไม่เหมาะสมกับพื้นที่เมื่อเปรียบเทียบต้นทุนการเก็บเกี่ยวโดยใช้รถตัดและแรงงานพบว่าการเช่ารถตัดอ้อยมีต้นทุนสูงกว่า การจ้างแรงงานประมาณ 1,000 ถึง 1,400 บาทต่อไร่ เนื่องจากรถตัดอ้อยมีจำนวนน้อยเพราะมีราคาสูงถึง 6-12 ล้าน ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมากสำหรับการลงทุนของเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยนอกจากนี้ยังพบว่าการใช้รถตัดอ้อยอาจไม่เหมาะสมกับกรณีไร่อ้อยในไทยเนื่องจากระยะห่างใน ไร่ที่เกษตรกร รายย่อยส่วนใหญ่ปลูกมีความกว้างน้อยกว่าขนาดหน้ากว้างของตัวรถ อ๋อเข้าใจแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะรถอ่ะมันก็สามารถเก็บ อ้อยสดได้ดีนะครับแต่ว่า มันมีเรื่องต้นทุนนะที่ต้องซื้อรถแล้วก็ขนาดของพื้นที่แปลงอาจจะเล็กเล็กเกินไปที่จะใช้รถนะครับ และประการสุดท้ายก็คือโรงน้ำตาลให้คิวอ้อยไฟไหม้ก่อนอ้อยสดเนื่องจากหากโรงงานไม่รีบซื้อภายใน 48 ชั่วโมง ค่าความหวานและน้ำหนักของอ้อยไฟไหม้จะลดลงเร็วกว่าอ้อยสดโดยหากทิ้งไว้ 2 สัปดาห์อ้อยสดจะมีน้ำหนักลดลงราว 14% ขณะที่อ้อยไฟไหม้จะมีน้ำหนักลดลง ถึงร้อยละ 20โอ้โห เงินไวนะครับขายอ้อยไฟไหม้ ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจได้มีมาตรการออกมาแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องเห็นชัดๆคือ2มาตรการ 1. การคิดค่าปรับอ้อยไฟไหม้แล้วนำเงินไปเฉลี่ยเพิ่มให้กับเกษตรกรที่ขายอ้อยสด ซึ่งเป็นมาตรการที่มีมานานแล้วกว่า30ปี มันไม่ได้ผลหรือเปล่าเนี่ยมา30ปีแต่ยัง 60% อยู่เลยนะ โดยในปีการผลิตปัจจุบันคิดค่าปรับที่30บาทต่อตันโอ้โห แต่พี่เขาได้วันละ100แล้วดีครับแหมมันปรับน้อยไปหรือเปล่าเนาะ และ2การกำหนดสัดส่วนให้โรงงานรับซื้ออ้อยสดไม่น้อยกว่า 60% ต่อปริมาณอ้อย เข้าหีบต่อวันซึ่งเป็นปริมาณซึ่งเป็นมาตรการที่บังคับใช้ไปเมื่อ14กุมภาพันธ์ปี62ที่ผ่านมา และคำถามสำคัญก็คือมาตรการเหล่านี้ได้สร้างแรงจูงใจเพียงพอที่จะลดการเผาอ้อยหรือไม่ ซึ่งพบว่ายังไม่เห็นผลสำเร็จมากนักนี่ไงสะท้อนจากอ้อยเข้าหีบที่ยังเป็นอ้อยไฟไหม้ประมาณ 60% สำหรับในระยะยาวมีมาตรการที่คาดว่าจะดำเนินการเพิ่มเติมคือขยายสินเชื่อเครื่องจักรกลวงเงิน 1,500 ล้านบาทต่อปี ภายใต้โครงการสินเชื่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการผลิตอ้อยอย่างครบวงจรระยะที่2ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่รอเสนอครม.อนุมัติ ปี62นี่คือคณะ คุณลุงตู่ปะ ใช่ไหม นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายและ สมาคมโรงงานน้ำตาลจะร่วมมือ ทำแผนงานเพื่อลดปริมาณอ้อยไฟไหม้ลงไม่น้อยกว่า10% ต่อปีและกำหนดเป้าหมายจะไม่มีอ้อยไฟไหม้ในปี 65เอ้ยผมว่ามันอาจจะได้ผลก็ได้นะ อย่างไรก็ดีมาตรการที่ทำเพิ่มนี้อาจช่วยแก้ปัญหาได้ไม่มากนักเนื่องจากปัจจุบันรถตัด ที่มีอยู่ก็ถูกใช้งานเพียงร้อยละ 35 เท่านั้นสะท้อนว่ายังมีกำลังการผลิตส่วนเกินสูงและอาจเป็นไปได้ยากที่จะให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนระยะปลูก นอกจากนี้ยังพบปัญหาการจัด ระบบคิวที่ยังเป็นข้อจำกัดในการใช้รถตัดเช่นกันก็ต้องมีคิวนะเพราะว่ารถตัดมันจำกัดใช่ปะ แล้วรถตัดเนี่ยมันก็เอาไว้ตัดอ้อยสด ก็รถน้อยอะไรอย่างงี้ไหม จากมาตรการที่ อาจยังไม่เห็นผลมากนักหลายภาคส่วนจึงได้ช่วยกันหาทางออกเพื่อสร้างแรงจูงใจ ที่ถูกต้องโดยมีแนวทางที่น่าสนใจดังนี้นะฮะ 1. เพิ่มค่าปรับให้รุนแรงขึ้นและเพิ่มเงินจูงใจให้อ้อยสดอย่างมีนัยสำคัญโดยให้โรงงานเป็นผู้จ่ายส่วนเพิ่มโหอันนี้ผลักภาระนะเนี่ย โรงงานเซ็งเลยนะ ซึ่งแนวคิดนี้มีความน่าสนใจที่ว่าเงินที่หักเพิ่มขึ้นไม่ควร แต่คำนึงถึงต้นทุนเอกชน private cost แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงผลกระทบสังคมหรือ social cost ที่รวมต้นทุนภายนอก external cost เข้ามาด้วยอันนี้ไม่ผิดนะก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานเขาลืมจ่ายค่าตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเขาต้องจ่ายตรงนี้เข้ามาเพิ่มก็เป็นส่วน ก็แต่ในมุมโรงงานเขาก็คงเซ็งแหละนะแต่ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีค่าใช้จ่ายแฝงที่เขาไม่ได้จ่ายมานานนะเนาะ เช่นผลกระทบสุขภาพของประชาชนและจำเป็นต้องมีการศึกษากลไกเพิ่มเติมว่าแนวทางที่เป็นไปได้ควรเป็นอย่างไรเงินจูงใจที่ช่วยจ่ายจะนำไปจำเป็นต้องตกไปถึงแรงงานตัดอ้อยหรือไม่จึงจะทำให้กลไกสำเร็จ ก็ถูกนะคือจ่ายเพิ่มแล้ว เงินไปไหนนะฮะอันนี้ก็สำคัญนะ 2. ควรสำรวจความต้องการใช้รถตัด ในแต่ละพื้นที่ พัฒนารถตัดให้มีที่เหมาะกับแปลงในไทย รวมทั้งวางระบบคิวเพื่อให้การใช้งานรถตัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจจากต่างประเทศคือการวางแผนระบบตั้งแต่เพาะปลูกถึงเก็บเกี่ยวอย่างครบวงจรเช่นในประเทศบราซิล โดยมีถึง โดยเมื่อถึงฤดูเพาะปลูกจะมีการวางแผนร่วมกันกับโรงงานและจะทยอยเก็บเกี่ยวผ่านข้อมูลรายแปลงที่บันทึกไว้พร้อมทั้งวางระบบคิวในการใช้รถตัดตลอดจนถึงเข้าคิวโรงงานและแต่ละแปลงเฮ้ยผมว่าอันนี้ดีนะ ก็คือแบบรู้เลยนะว่าแปลงนี้เสร็จแล้วสุกแล้วเงี้ยเก็บเกี่ยวได้ มันก็จะมีคิวชัดเจนในการใช้รถไง ถ้าปัญหาคือเรื่องการรถนะแล้วก็ผมว่าอันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่า คือที่เขาเผาอ่ะเพราะเขาต้องรีบเก็บเกี่ยวไอ้ที่เผาใช่ไหมเพราะว่ามันอายุมันสั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาวางแผนได้อย่างดีเนี่ยมันก็จะหมดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เรียกว่าไงอ่ะมันสุกแล้วต้องรีบเก็บอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีปัญหานี้เพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม ที่เขาวางสเกจดูวางแผนตารางไว้นะ ปลูกแปลงนี้วันนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บไปให้มันทันนะเนาะก็จะไม่ต้องมีเรื่องกรอบเวลามารีบเก็บเกี่ยวนะ อย่างไรก็ดีมาตรการต่างๆล้วนมีความน่าสนใจและมีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันจึงจำเป็นต้องหาแนวทางที่เหมาะสมกับกรณีประเทศไทยซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายภาคส่วนที่ต้องช่วยกันคิดและช่วยกันแก้ปัญหามิเช่นนั้นแล้วปัญหาดังกล่าวจะอยู่กับเราต่อไปก็นะ ผมเข้าใจผิดนะครับขอย้อนกลับไปแก้นิดนึงเรื่องเกี่ยวกับ นี่นะที่เขาบอกว่ารับซื้ออ้อยสด 100% เนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่รับซื้อต้นหรืออะไรนะก็คือ มันมีอ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้ไงคือบทความนี้เขาไม่ได้พูดถึงอ้อยไฟไหม้เลยนะผมก็เลยไม่เข้าใจผิดนะครับซึ่งนั่นแหละฮะซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเขารับซื้ออ้อยสด 100% ไปแล้วแปลว่านโยบายที่เขาพยายามแก้กันมาเกือบ10ปีที่แล้วนะตั้งแต่ปี62นะตอนนี้ปี68แล้วอ่ะก็แปลว่า ในมุมนึงอาจจะได้ผลก็ได้นะใช่ไหมครับเพราะว่ามีบริษัทหรือโรงงานที่เขารับซื้ออ้อยสด 100% แล้วนะ ซึ่งดีมากนะครับแต่ผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งว่า ตกลงแล้วเนี่ยมีการปรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีการปรับอะไรแรงจริงอ่ะมันก็จูงใจให้โรงงานเขาพยายามปรับ กระบวนการทำงานของเขาให้รับซื้อแต่อ้อยสด 100% ไง ซึ่งผมไม่ได้ว่านะมันก็ดีนะครับเพราะว่ามันดีกับการที่ไม่ต้องเผาอยู่แล้วไง ก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็แค่ว่าแรงงานเขา มีเพียงพอไหมหรือว่าเขาแก้ปัญหาโดยการใช้รถไปแล้วนะ ก็คือไม่มีแรงงานและใช้เป็นรถอะไรไปเนาะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดนะแต่ว่าใช้อ้อยสดก็ดีแล้วครับ แต่ผมว่าอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าอันนี้เขาเป็นตัวอย่างเนาะเป็นแบบ โรงงานที่ทำได้ดีอะรับซื้อ 100% มันก็คงมี อื่นๆอีกนะครับที่ ยังไม่ถึงขั้นใช้รับซื้อแต่อ้อยสดนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมชอบนะ เราได้เห็นการพัฒนาในวงการ โรงงานน้ำตาลนะครับการรับซื้ออ้อยอะไรอย่างนี้เนาะถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอะไรดีที่มาฝากกันวันนี้นะ ยังไงวันนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราสำหรับเนี่ยขอบคุณที่ตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ